มันโผล่ไปทางบ้านสองชั้นเยอะนะ
พี่เชียร์
ไอ้มะขามล็อกหน้าอู่ให้กูนะกูชี้กำแพงขาวแล้ว
โอ้ผีเฮียกูจะยิงได้อยู่แล้ว
คนนึงใครวะเนาะ
มะขามล็อกหน้าอู่ให้กู
เออสวยสวยล็อก
เพื่อนมึงเคลียร์ผีเร็วๆยิงเลย ยิงเลย
อะไรมะขาม
เฮ้ยมันยิงเอ้ยอย่าเพิ่งแหลมมาดิหลังมาเก็ตรอก่อน
ไปบ้านตัวทีไม่ต้องยืนตรงนั้น
ยิงดิยิงดิ
อย่าเพิ่งออกรั้วไม้มา
ยืนตรงนี้แหละเดี๋ยวยืนตรงนี้ให้ยืนข้างหน้าให้
อย่าเพิ่งออกรั้วไม้มา
เนี่ยไปยืนข้างหลังคนนึงดิเพื่อน
อย่าขึ้นสูงนะอย่าขึ้นสูงไอ้มะขามล็อกหน้าอู่ให้ด้วย
ก้มไว้ก่อนก้มไว้ก่อนอีคิวก้มไว้ก่อน
ยืนข้างหลังนะยืนข้างหลังนะ
มะขามไอ้โจโฉบอกล็อกหน้าอู่หน่อยนะ
มาแล้วมาแล้วมาบ้านตู้เย็น
ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้มันวิ่งไปบ้านเมียน้อยเยอะไม่รู้สไนหรือเปล่า
บ้านเมียน้อยตรงไหนวะ
บ้านตู้เย็นตัวนึง
บ้านเมียน้อยบ้านหลังบ้านสองชั้นบ้านเล็กๆ
ตอนนี้อยู่หลังบ้าน
บ้านสาลายอ่ะตรงนั้นอ่ะแถวบ้านไม่
อย่าอย่ามาเอ้ย
สไนอยู่บ้านหลังเสาอากาศใช่ปะ
ก้มไว้หลังมาเก็ตอยู่เฉยไว้อยู่เฉยไว้
สไนอยู่หลังบ้านเสาอากาศใช่ปะ
กูเห็นมันอยู่แถวรั้ว
อยู่ที่ตัวนะ
ดามอยู่
ตัวโฉโดนสไนยิงตัวแรกแมวนะ
เฮ้ย มันจะโดดขึ้นมาเดี๋ยวผมยิงให้ไงถ้ามันโดดขึ้นมาว่ามันมันไม่มีสิทธิ์โดดถ้ามันโดดมายิงผมคือมันโกงมันตั้งอะไรสักอย่างโดดขึ้นมายิงผมจริงป่ะ
มันขึ้นได้มันขึ้นได้
เออกำแพงขาวมันต้องขึ้นจุดโดดโดดขึ้นมาใช่ไหมผมยิงได้เออถ้ามันขึ้นมายิงผมมันต้องตั้งอะไรขึ้นมาแค่นั้นแหละ
ลืมจับเวลาว่ะพี่
กูจับอยู่สองจะสองนาทีแล้ว
เอาหน่อยเว้ยดีเอ็กรออยู่เว้ย
เพื่อแคนดีกว่าไหม
ฮะ อาทิตย์นึง
แต่สไนสไนอยู่น่าจะอยู่บนรถรถเบนเทนสไน
เอาหน้า
มะขามทำได้ป่ะมะขาม
พี่เบียร์ไม่เอาไม่เอาพี่เบียร์
เฮ้ยเอ้ยแทน บ้านบ้านตัวทีแทนมุมซ้ายหน่อย
เฮ้ยสไนอยู่บนรถเบนเทนสไนอยู่บนรถเบนเทน
เออนั่นแหละ
มะขามยกยิงได้เลยนะมะขามยกยิงได้นะ
สไนอยู่บนรถเบนเทน
ยิงสไนใช่ป่ะ
ไม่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 ตัวอยู่ได้ยิงไหนก็ได้เพราะมายิง
มันเล็งอยู่
พี่เบียร์เสี่ยงพี่เบียร์ตรงนั้นเสี่ยงครับพูดเลย
มันเล็งอยู่มันเล็งอยู่มันเล็งอยู่
มันน่าจะเข้าบ้านตู้เย็น
ยิงแม่งสักตัวก็พอ
แป๊บ
ขอเฟิร์สอ่ะขอเฟิร์สมาขามขอเฟิร์ส
เฮ้ย
กำแพงบ้านสองชั้นมีนะ
ไปได้ไหมไม่มี
สามนาที
อีกอย่าไปอีกมาขามเออมุมนั้นแหละ
โจโจโฉระวังกำแพงบ้าน
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นสไน
บอกอย่าพึ่งดันอย่าพึ่งดัน
สไน
ไอ้มะขามไปยิงฝั่งนู้นอย่าขึ้นทางนี้ไปยิงกำแพงขาวฝั่งนู้นไปยิงฝั่งนู้นมะขามไปยิงฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิงได้บนรถอ่ะบนรถยิงได้แล้วค่อยถอย
สามนาทีแล้วเอาไง
รถจิ๊บก็มี
เออใจเย็นดิ
มะขามถ้าเกิดเฟิร์สได้เอาไปเลยห้าร้อยดีเอ็ก
เฮ็ดแม่
สไนอยู่บนรถสไนเล็งอยู่บนรถ
พยายามเอาไฟส่องไปตรงรถเบนเทนมันส่องทะลุกำแพง ส่องไปให้หมดส่องไปให้หมดส่องไป ส่องไปส่องไปส่องส่องช่วยกันไหม เนี่ยเนี่ยรถเบนเทนอยู่ตรงเนี้ยส่องไปให้หมด ยิง
รถจิ๊บมีปะวะรถ
ทะลุทะลุ
เหลือห้านาทีนะ
สองช่วยกันในสองช่วยกันใน
เฮ้ยเหลือสี่นาทีแล้วเหลือสี่นาทีแล้ว
อะไรสามนาที
พี่พี่พี่ตัดหน้ามันก่อนพี่ตัดหน้ามันก่อนเราต้องพิมพ์ตัดหน้ามันพี่
สี่นาที
มะขามอย่าวิ่งมาโซนกูมะขาม
โคตรเกรียนไปสายเป็นฝูงเลยมองไม่เห็นอะไรแน่
เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นล็อกล็อกหน้าอู่ให้หน่อยได้ปะ
เฮ้ย
ต้องต้องไปหลายตัวไม่งั้นตายตัวเดียว
เฮ้ยมันต้องเราต้อง
ดันไม่ได้
ทำเกมแล้ว
เฮ้ยรถรถรถพยาบาลล็อกหน้าอู่นะเห็นกระสอบทรายหน้าอู่ไหมผมจะแหลมยิงผมผมผมมั่นใจผม first ได้ล็อกได้ปะ
ทะเลแตก first แล้ว
สวย
ถอยถอย
ถอยห้าร้อย
กลับมากลับมา
ถอยถอย
กลับมากลับมา
โจโฉใจเย็นโจโฉ
ไม่ได้
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวแหลม
โจโฉ
รู้แล้ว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 
มุมเลยเพื่อน
ตัวโฉครับกลับมาหน่อยนะเดี๋ยวล็อกให้มา
ไม่ได้พี่วิ่งไม่ได้วิ่งไปหน้าอู่ยิงตายฟรีเลย
ไม่ต้องวิ่ง
ยืนยืนรอมันดัน
โอเคโอเค
เพื่อนรับกูหน่อย
รอแคมป์ที่ว่า
โจโฉถอยเข้าไปอีกหน่อยได้ป่ะเดี๋ยวบ้าน
ชนะแน่นอนแคมป์ชนะ
ยิงไม่ได้ผมดูเหลี่ยมอยู่ผมยิงไม่ได้ผมดูเหลี่ยมไม่อยู่ผมดูเหลี่ยมได้ เฮ้ยถอยมาล็อกหลัง market ไว้ดิอย่าถอยไปหมดถอยมามาล็อกหลัง market
ยังไงสไนมันก็แตก
แล้วผมมาแล้ว
เฮ้ย
ในอู่เข้าแล้วนะในอู่เข้าแล้วนะ
เฮ้ยมามามาล็อกล็อกรั้วขาวอู่ให้หน่อย ล็อกรั้วขาวอู่ให้หน่อย
สไนแตกแล้วเราก็
ต้องดันเราอย่าดัน
สอง
อย่าดันอย่าดัน
เฮ้ย
สวยสวย
สวยสวย
เฮ้ยบ้านตัวทีอ่ะ
โจโฉรอยิงเลย
ล็อกบ้านข่าวไว้นะเฮ้ยล็อกบ้านดันเราล็อกบ้านสองพันไว้
แตกสองเพื่อน
สวยสวย
ชนะแล้ว
ตรงรั้วมีเห็นตีนอยู่
ใครใคร ใครอยู่หลังหลัง market
เฮ้ยยับโอ้โห
ล็อกล็อกรั้วขาวให้ผมนะ
ไม่ดันไม่ดันเพื่อนไม่ดัน
ชนะแล้วอีกสองนาทีมันต้องดันอ่ะต้องดันอ่ะ
ต้องดันต้องดัน
พิมพ์ดิ
เพื่อนวิ่งเข้าไปใน market เลยไม่ต้องมาอยู่ที่กูวิ่งเข้าไปเลยพี่โอพี่โอเจ๊ไปเลยวิ่งเข้าไปใน market
ดันมาดันมา
อยู่ตรงนี้มันมันบังมุมผมไง
เฮ้ย
ส่องไฟส่องไฟทะลุกำแพง
โจโฉเดี๋ยวผมช่วยอยู่
ไปฉายช่วยได้เยอะเลย
หลัง market อ่ะต้องช่วยผมหลัง
นั่นไงกูบอก
market อ่ะ
ผมช่วยอยู่ผมช่วยรอช่วยอยู่
สามดี
ตรงกำแพง
ใครตายใครตาย
โจโฉกำแพงฝั่งนี้มาโจโฉกำแพงฝั่งนี้มา
ไม่ต้องไม่ต้องแหลมไม่ต้องแหลมให้มันวิ่งมาเดี๋ยวผมยิงให้ฟรีเลยรอมันวิ่งมาอย่างเดียว
มีใครตายฝั่งนู้นตุ้ย
เฮ้ยล็อกกำแพงขาวฝั่ง
ไอ้มาไอ้มา
ไอ้มาแตกเลย
แคมไว้แคมไว้เพื่อน
มันอยู่มันดักรอมันดักรอโจโฉอยู่นั่นแหละเจอแล้ว
โอ้ตายเฮีย
เข้ากันแล้ว
ได้ first เราได้ first
แต่เราได้ first เราได้ first
มันดันมาแล้วหลังอู่ดันมาแล้วหลังอู่ดันมาแล้ว
โอเคเห็นแล้ว
กี่นาทีกี่นาที
เหลือนาทีเดียวนาทีกว่านาทีกว่า
หลังอู่ดันไปแล้วชนะแล้วเราชนะแล้วเราได้ first
ไปบ้านตัวทีล็อกให้ดีนะเว้ยย้ายมันเข้าพยาบาล
เออเออรู้แล้ว
มันอยู่บริเขตอยู่บริเขตนะมันมาสองแล้วจะมาสองแล้ว
นาทีเดียวอีกนาทีเดียว
มันดันไม่ได้ดันหลังมาเก็ตไม่ได้อยู่
หลังอู่มีห้าตัว
ยิงจากไหนวะ
เฮ้ยส่องไฟส่องไฟ
ริมรั้วฝั่งบ้านสองชั้น
เราถอยเลยเราเวลาชนะ
ถอยอยู่แล้วถอยอยู่แล้ว เล่นกับเวลาอยู่เล่นกับเวลาอยู่
ถอยมาถอยมาถอยมา
สวยเพื่อนถอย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 เลย
ตาย
ถอยถอยถอยมามาเลยถอยมาเลย
หลังเลสเลยได้
อย่าเล่นพวกความ
เลสเลยแชมป์เลสเลย
ให้ชนะ
แชมป์เลสเลยหลังเลสเลยหลังเลสเลย
ไม่เป็นไรผมตายไม่เป็นไรเราชนะแล้วหมดหมดนาทียัง
มาขาม
นี่แหละเราอยู่แถวกำแพง
น่าจะหมดแล้วแหละน่าจะหมดแล้วแหละ
แถวกำแพงเราได้เปรียบ
พี่เบียร์อยู่งั้นแหละพี่เบียร์อยู่งั้นแหละ
เฮ้ยไม่ต้องไปปากดีดิจะไปพิมพ์ปากดี
เบสกูดูขวาให้
ใครบอกดันมาวะนะหมดยังหมดยังพี่หมดหมดแล้วบอก
บ้านฝั่งชั้นมันจะยิงบนบน
หมดแล้วเวลา
สิบวิเพื่อนสิบวิเท่านั้นสิบวิเท่านั้นอย่าไปห่วงอย่าไปห่วง
ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่บนบ้าน
อย่าปะ
เฮ้ยพี่พี่เบียร์พี่เบียร์รอพี่เบียร์รอพี่เบียร์
สวย
สวยสวย
ชนะแล้วสิบวิแล้ว
หยุดหยุด
หยุด
หยุด
หยุดหยุด
หยุดหยุดยิง
เฮ้ยหยุด
มันไม่หยุดเลย
เอาหยุดยิงดิ
หยุดยิง
น่ะเฮ้ยตรงบ้านสองชั้นน่ะ
จบแล้ว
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 เฮ้ย
ยิงยิงยิงเดี๋ยวมันว่ายิง
ใครยิงเดี๋ยวกูจะยิงมึงแตกออกจากแคนเลยอะฮะ
ตายเฮ้ยคนที่ตายอย่าเพิ่งห้ามลงคนที่ตายห้ามลง
อยู่แล้ว
รับ
ชนะเราชนะเราชนะ
ไอ้แล้ว
แต่เราก็ชนะแน่นอน
เฮ้ยพากูไปเก็บคะแนนตรงรถเบนเทนดิ
เขาแถวนี้เขาแถวนี้เขาจะได้นี่เดี๋ยวเขาตัวเข้ามาโกง
เราชนะอยู่แล้วเราได้ first เราเรายิงไปเยอะกว่าเราตายสองคนเองใช่เหรอ
ฟังกูจะเรียกหัวแคนเข้ามาคุยนะ
อัดคลิปไว้เดี๋ยวเผื่อมันเกรียนจะได้ประจาน
เราตายแล้วสองคนไม่ใช่หรอมีผมกับใครอ่ะ
ผมตาย
เออตายสองคนเอง แล้วแล้วไอ้นี่ลงมาใหม่นะไอ้เนี่ยมาใหม่อ่ะ
คุณจีฮัลโหล
ไม่ต้องนับเราก็ชนะแล้ว
หรอหรอหรอ
โอเคนะครับคุณจีผมชนะถูกไหมครับ
ฮะ
อันนี้ผมชนะถูกไหมครับ
นับนับคนให้ผมหน่อยนับคนให้ผมหน่อยผมผมตายกี่คนได้
ผมตายไปสองคนนะครับ
ฮะฮะ
พวกผมตายไปสองคน
ครับบวกบวกได้ first ครับ
เอ้ยคนใน clan มาเก็บของกลับ
ยิงเลยยิงยิงออกไป
เก็บได้
ยิงออกไปยิงเออ
ก็ยิงทำไมอ่ะ
เอาแล้วมาเก็บของทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ที่ตายไม่ต้องเติมนะครับ
แล้วมาเก็บของ
มาเก็บของอะครับ
เออยังไงเนี่ย
โอเคโอเค
ยิงเลย
นั้นเดี๋ยวผมเอาเอพีไปแลกคืนสิบห้ากระบอกนะโอเคไหม
อ่าโอเคครับ
โอเคครับ
อ่า
โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคครับ
User disconnected.
จบแล้วใช่ไหม
เฮ้ยไปอยู่ไปหาที่แอบไปหาที่แอบเดี๋ยวเผื่อไม่เกียร์
เฮ้ยไปแอบไป
แอบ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 เก็บของเลย
เฮ้ยเฮ้ยพวกเราเตรียมยิงเพื่อมิตรภาพเว้ย
จะมาเอาตก
เตรียมยิงเพื่อมิตรภาพเว้ยเพื่อยังไงเรา
เราเคลียร์ของเราเสร็จยัง
เฮ้ยรอมันได้อะไรก่อนแล้วค่อยยิงไหม
เดี๋ยวให้มาขามไปสไนกันดิ
ไม่ไม่ผมได้สไนแล้วเตรียมยิงเพื่อมิตรภาพเลยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยอย่าไปยิงนะ
เดี๋ยวมันไม่ได้ทนาย
เอออย่าไปยิงอย่าไปยิงอย่า
อย่าไปยิงเดี๋ยวเรายังไม่ได้สไนเลย
เราได้สไนก่อน
อย่าไปยิงอย่าไปยิง
ถ้ามันยิงแล้วก็เอาไม่สามสิบบอกเลย
ไม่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 ต้องยิงหรอกไปเถอะ
เฮ้ยยังไม่ต้องยิงหรอกยังไม่ได้สไน
ไปไปล่าแม่งเซิร์ฟอื่นก็ได้เย็ดคก
เออเราไปเตรียมตัวเลยดีกว่ามาไปเตรียมตัวเลยครับ
เราไปเคลียร์กันของเราก่อนไปบอกโอ้โห
สิบห้ากระบอกเน้น
เฮ้ยแต่ว่ากูต้องได้เยอะกว่าเพื่อนเพราะว่าดีกูเวสกูล่วงไปบอกเลขไอ้สัตว์
ๆไม่ไงพี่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 เป็นให้ห้าร้อยดีเอ็กไงเปิดได้ไง
จะห้าร้อยดีเองนะพี่หยอง
มะขามเมื่อกี้มะขามเมื่อกี้ใคร first วะมะขาม first เหรอ
เฟิร์สไน
มาขามเฟิร์ส
มะขาม
บอกนายด้วย
สไนบนรถเป็นเทนผมยิงนัดเดียวล่วงเลย
เงียบก่อนทุกคนเงียบก่อนมะขามมะขาม first เหรอ
อ่า
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเสียห้าร้อยดีเอสเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พลังของไฟฉาย
เยอะกูเยอะเว้ย
ขับรถกลับเซตกันปะขับรถ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กูยิงไปสามไอ้สัตว์แล้วก็แต่ว่า วี เอส เอส กูล่วงกูต้องได้เยอะกว่าเพื่อน
ได้
สองลุมสองแต่ในแม่งล็อกไม่ได้
เออกูตาย
เอาไงกูหันไปโคตรแสบตาเลย
มาดิสมาดิสมาดิส
สไนแต่ว่าสไนมันมันไม่รู้ไงว่าผมอยู่หลังกำแพงนั้นมัน
ไม่มีแต่ไฟฉาย
มันเล็งไปทางนี่
กูบอกแล้ว
บ้านผม
ได้
ยิงเงี้ยแม่นัดเดียวล่วงเลย
ไฟฉายแม่ง
เพราะว่า
สุดยอด
เพราะว่าสไนอ่ะมันเล็งไปโซนหน้า market ใช่ป่ะไอ้มะขาม
เออ
ฝั่งมึงยิงฟรี
หลัง market จะเล็งมาไงอ่ะไฟฉายตั้งหลายอัน
มันมันมันเล็งไปโซนหน้า market โซนอู่โซนบ้านตัวทีอ่ะมันเล็งไปโซนนู้นสไนอ่ะ
User in your channel timed out.
บวกต่อเลยป่ะ
หาเซิร์ฟรอรอ
หาเซิร์ฟ
User left your channel.
ไม่ก็กลางแล้วนี่
ใครกลางอ่ะยุรนำเนาะ
มัมแมนอะไรไม่รู้มัมมือเย็ดแม่สัตว์เกมแรกเย็ดแม่ปากดีชิบหายสัตว์
หน่อยเอาหน่อยเดี๋ยวไม่ฮิต
เกมแรกมันปากดีชิบหายเย็ด คก
User joined your channel.
เฮ้ย จะนายกูไม่เอาเดี๋ยวกูให้มะขามเลย
เจ็ด
ไม่พวก
จบนะ
วีเอสรอบแรกกูล่วงไงสัตว์
ไม่ใช่ไงก็เดี๋ยวเอาขามมะขามมะขามเอาไปเลย
กูยิง กูยิง
แล้วก็เดี๋ยวทุกคนทุกคนในนี้ก็ได้คนละกระบอก
ยิงใครไม่ได้เลย
โอ้ได้คนละกระบอกเลยอ่ะพี่เบนซ์โอ้ยล็อกล็อกโอ้ยไอ้เหี้ยมันเกรียนไอ้สัตว์มันแทงกันนัดตายคาเซิร์ฟฟาร์มมันเลยอ่ะ
เออ
มิตรภาพ
แต่ตานัทก็ปากดีเกินกูเห็นน่ะ
เออมันปากดีปากดีมาก
ไม่ตานัทอ่ะเฮียได้เปรียบแล้วบอกให้ดันไม้ส้นตีนโคตรลาวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงเดี๋ยวมึงรู้กูเดี๋ยวแป๊บนึง
กูสามเกมเจ็บไปสองยังไงเฮีย
ผมไม่ได้เก็บสักตัวเนี่ยยืน
ผมไม่ได้ยิงเลย
เก็บไปรอบแรก
เออ